สวัสดีครับพบกับแอดมินแทนนะครับกับหวยรัฐบาลงวดประจำวันที่ หนึ่ง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม คลิปที่เห็นนี้เป็นคลิปของเด่นล่างสามชุดนะครับเด่นล่างสามชุดที่เมื่องวดที่แล้วพลาดไปแต่สถิติเนี่ยคือเดินดีมาตลอดเพิ่งผิดไปงวดที่แล้วแต่ถามว่าเข้าไหมเข้าตัวเดียวคือก็คือเจ็ดนะครับมาเจ็ดห้านะอ่าเอ้ยไม่ใช่ครับอ่าของท่านอาจารย์ท่านนี้นะครับให้เจ็ดห้ามีสี่ห้า เจ็ดห้าแล้วก็แปดห้านะครับผลออกมาคือหนึ่งเจ็ดซึ่งพลาดไปตัวเด่นของท่านอาจารย์น่าจะพลาดนะครับก็คือศูนย์น่าจะศูนย์น่าจะหลุดห้านะครับ สถิตินะครับที่ผ่านมาเนี่ยเดินดีมาตลอดเพราะฉะนั้นก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังข้อมูลแต่ว่าถ้ายังไงก็ขอขอบพระคุณสำหรับท่านอาจารย์ที่ให้เด่นล่างสามชุดนี้ด้วยนะครับผมตามกันต่อไปไหมครับตามกันต่อ ก็จัดไปนะครับผมสถิติที่ผ่านมานะครับอ่ะ เจ็ดสาม หนึ่งสาม ศูนย์สามงวดนั้นออกเจ็ดสามนะครับผม งวดถัดมานะครับห้าหนึ่ง เก้าหนึ่ง แปดหนึ่งนะครับผลออกหนึ่งเก้าสลับหลัก ก็ถือว่าเข้านะครับสามชุดเข้านะครับล่างด้วยโดยเฉพาะนะครับงวดถัดมานะครับเจ็ดห้า หนึ่งห้า ศูนย์ห้าเข้าศูนย์ห้าตรงๆนะครับผม งวดต่อต่อมานะครับหนึ่งหก ห้าหก สี่หกเข้านะครับห้าหกตรงนะครับ งวด ถัดมานะครับเจ็ดแปด หนึ่งแปด ศูนย์แปดก็เข้านะครับหนึ่งแปด ตรงตรงอันนี้ทุกคนก็เคยเห็นมาแล้วบ้างละนะครับผมเพราะว่าจะดังอยู่ในกลุ่มเฟซนะครับ Facebook กลุ่มหวยทั้งหลายๆนะครับ งวดถัดมานะครับผมเจ็ดสี่ หนึ่งสี่ ศูนย์สี่ก็เข้าหนึ่งสี่ตรงนะครับผมอันนี้ตรงจริงๆเห็นจริงนะครับผมอันนี้ไม่ใช่ว่า ท่านเมค เมคสถิติขึ้นมานะครับอันนี้ก็เห็นกันจริงๆนะครับว่าเข้ากันจริงๆอาจารย์ถึงแทนถึงได้ เอามาลงเป็นแนวทางและคิดว่าหลุดแล้วไม่น่าจะหลุดซ้ำงวดเนี่ยงวดที่จะถึงเนี่ยนะครับ งวดต่อมานะครับหนึ่งสี่ ห้าสี่ สี่สี่ผลออกสี่ห้าสลับหลักซึ่งเข้านะครับอันนี้ก็เห็นกันอยู่เนาะ แต่งวดที่ผ่านมานะครับสามชุดสี่แปดเออสี่ห้า แปดห้า เจ็ดห้าหลุดนะครับแปดห้าซึ่งแปดห้ากับเจ็ดห้าเนี่ยดังมากสี่ห้ามันออกไปแล้วเนาะ ผลออกนะครับหนึ่งเจ็ดนะครับไม่ใช่เจ็ดห้านะครับเอาเป็นว่า ก็ยังถือว่าโอเคนะครับสามตัวของท่านอาจารย์ก็ยังมานะครับหมายความว่าหลักสิบเนี่ยสี่แปดเจ็ด ก็ถือว่าเป็นเด่นสามตัวมาตัวหนึ่งก็คือเจ็ดแต่ว่าปักหลักแล้วก็เด่นตัวเดียวร่างของท่านอาจารย์ผิดไปเอาเป็นว่าเรามาตามดูงวดนี้ครับงวดประจำวันที่หนึ่งกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สามชุดท่านออกมาแล้วนะครับท่านอาจารย์ท่านนี้นะครับแอดยังไม่ได้ชื่อเลยเนาะแอดยังไม่รู้ว่าใครเป็นต้นฉบับนะครับผมของ ของสามชุดล่างอันนี้นะครับผมเอาเป็นว่าท่านลงไวมากนะครับผลหวยออกปุ๊บท่านลงเลย ความมั่นใจในตัวเองของท่านมีแน่นอนครับเพราะว่าท่านเขามีสูตรเนาะ สามชุดล่างครับ สี่ศูนย์ แปดศูนย์ เจ็ดศูนย์ งวดประจำวันที่หนึ่งกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สี่ศูนย์ แปดศูนย์ เจ็ดศูนย์ ใครตามต่อใครยังเชื่อมั่นว่าท่านอาจารย์สามารถทำให้ได้ ก็จัดไปครับลอตเตอรี่ก่อนเลย สี่ศูนย์ แปดศูนย์ เจ็ดศูนย์ ก่อนที่เลขจะอั้นนะครับเอาเป็นว่าจัดไว้นิดๆติดกันไว้หน่อยๆนะครับคนละคู่นะครับซื้อลอตเตอรี่นะครับสลากกินกินแบ่งรัฐบาลเนี่ยคนละคู่ก็ยังดี สี่ศูนย์ แปดศูนย์ เจ็ดศูนย์ เพื่อมาเนาะอันนั้นถือเป็นว่า <coughs> เป็นแนวทางของท่านอาจารย์ท่านนี้นะครับแล้วก็อาจารย์เองก็ติดตามสถิติสถิติมาก็เอามาลงไว้เพื่อประกอบการพิจารณาในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล นะครับผมไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันนะครับ ถ้ายังไงก็เผื่อเป็นโชคเนาะเออของเราถ้า งวดที่แล้วไม่ใช่งวดนี้มันอาจจะใช่ก็ได้ถ้าสูตรเดินดีจริงๆก็น่าจะกลับมาเดินนะครับ สี่ศูนย์ แปดศูนย์ เจ็ดศูนย์ เอาไปก่อนเลยนะครับสามตัว สามชุดเด่นล่างนะครับ ประจำงวดวันที่หนึ่งกรกฎาคม ขอบคุณครับแล้วก็ติดตามในคลิปต่อไปนะครับผม